งานนี้ได้ใจกันไปเต็มๆเลยนะฮะห้างแทบแตกเลยสำหรับศิลปินชื่อดังระดับโลกครับแจ็คสัน หวัง หรือพี่แจ็คของเหล่าอากาเซ่ที่มาเมืองไทยครั้งนี้นะก็ออกงานรัวๆนะครับเมื่อวานนี้ครับแจ็คสันเนี่ยก็เปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังที่ลานริเวอร์พาร์คศูนย์การค้าไอคอนสยามท่ามกลางแฟนๆที่มารอเจอพี่แจ็คเป็นจำนวนมากครับโดยแจ็คสัน หวังครับได้ปรากฏตัวด้วยลุคสุดหล่อเท่ไหว้ทักทายผู้ร่วมงานครับก่อนที่จะขึ้นไปพูดคุยบนเวทีซึ่งงานนี้เนี่ยก็บอกได้เลยนะฮะว่าแจ็คสัน หวังเนี่ยมาเมืองไทยก็บอกว่าอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงกับทุเรียนเพราะเป็นสิ่งที่ชอบนะครับพร้อมกับเสิร์ฟความน่ารักและก็โชว์ภาษาไทยให้เหล่าอากาเซ่ได้ใจฟูกันเลยทีเดียวแม้ฝนเนี่ยจะกระหน่ำลงมาแต่พี่แจ็คของเราครับก็ยังไม่ทิ้งแฟนๆไปไหนเลย
หายใจไปเลยเมื่อกี้เธอ
ใช่ใช่
ใช่
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ Yeah, this is Jackson. I feel very honored, having everybody showing up, supporting.
มาเมืองไทยอยากไปที่นี่จังเลยหรือว่าอยากทานอะไรเป็นพิเศษ
Do you have like any wish list, anything you want to buy, or a bucket list, anything you want to do here in this trip?
I really want to go out, like, go to the, eat mango sticky rice.
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอาเหนียวมะม่วง
And durian,
ม่วง
durian,
ม่วง
durian.
ทุเรียนเขาบอกว่าดีใจมากแล้วเขาบอกว่า
เขาบอกว่า เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
จริงเหรอ
จริง
ผมเหรอ
ใช่
เราจะนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ถ้าเรานั่งตรงนี้ฉันจะยกเก้าอี้ออกนิดนึง
พี่แจ็ค do you want to sit on the stool or sit here?
I'm cool with anything. What do you guys want?
You We can sit on a stool, I mean, so that they can take photos, nice photos of us.
โอเค ใช่เพราะ ถ้าเกิดเราจะนั่งพื้นกันจริงๆก็จะได้เคลียร์เก้าอี้เลย
ขณะที่กำลังทำกิจกรรมอยู่บนเวทีนั้นนะฮะก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยจนต้องเบรกกิจกรรมชั่วคราวแต่แฟนๆก็ใจสู้ครับกางร่มปักหลักรอท้าสายฝนกันอย่างเหนียวแน่นก่อนที่แจ็คสันนะก็กลับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งครับเพื่อขอบคุณแฟนๆที่มาให้กำลังใจในวันนี้แบบไม่กลัวเปียกถึงแม้ทีมงานจะเอาร่มมากางให้แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธเรียกว่าได้ใจไปเต็มๆกับสปิริตและความแสนดีของเขาครับ
Be sure when you guys go home, get home safe, okay? Don't worry about me, I'm all good. This is me, and thank you so much. ส่งเสียงมาพี่แจ๊ค พี่แจ๊ค พี่แจ๊คบอกไม่เอาร่ม
ไม่เอาร่มครับ
You're the one insisted. Let's go. Yeah, okay. So, lucky draw.
นี่เป็น moment สุดท้ายของเราที่อยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ
I love you guys a lot. Get home safe. Love you too. Thank you.
รักกันจุ๊บๆพี่รักกันจุ๊บขอบคุณครับแจ็คสัน หวังครับขอบคุณครับ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับทุกท่านดูแลสุขภาพ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ